อีนุ่น
อะไร
กูจะบอกให้นะ มึงอย่าเอาฟันของมึงไปเจาะดิกับถนน กูสง
ไปเอาไปเดี๋ยวจะไม่ได้แซวแล้วนะ
กู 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 กูสงสารถนน
สองคนนี้
อะไรนะ
สองคนนี้
มึงไป มันเป็นจีนมันคุยจีนแล้ว จีว่าจาเดชาเดชา
สอง
แต่ละหมื่นแต่ละเด็กกับอีนุ่นไม่ที่จริงจะจะบอกความจริงว่าบางทีก็สงสารถนนเวลามึงเจาะเข้าไป ทำไงที่จัดการอีนุ่นนี่ดูนะทุกคนอีนุ่นชอบ ดูผู้ชายไม่ได้เลยอีนุ่นดูผู้ชายไม่ได้เลย
กินนะ
น่ากิน
หิวเลย
หิวจนมัน
มันกระดาษทิชชู่แล้ว
แม่ มันมัน
มันแตก
สภาพตอนนี้คืองงมันไม่ได้แตะอย่างเดียวนุ่นมันแบบ
ทะลักทะลวง
มันอันนั้นน่ะเขาเรียกอะไรวะ มันเดนยุอะ
อะไรวะ
มันสั่นนะ
อ๋อมันเจอเหยื่อมันเจอเป้าหมายแล้วมันสั่น
เออมันจะเป้าหมายแล้วมันสั่น อืมแต่ว่าแต่พี่เขาดูเธอว่าต้องสารถนน แต่ละมือแต่ละเดย์
เดี๋ยวมีตังค์ครบปะเนี่ย